สวัสดีครับผมคอไมนีนะครับวันนี้ก็มารีวิวรถมือสองอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะฮะก็มาเป็นแบรนด์รองนะครับที่ให้ออปชั่นมาบอกเลยว่าจัดเต็มมากนะครับเป็นคันนี้เลยครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับก็ก่อนอื่นนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ NISSAN NAVARA 2.5 EL Black Edition ปี 2019 จดปี 2020 นะครับคันนี้ออปชั่นที่ให้มาบอกเลยว่าจัดเต็มมากนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เริ่มกันที่กระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าสีดำเงาฮะตัดกับสีดำด้านนะครับแล้วก็โลโก้นิสสันสีโครเมียมนะครับพร้อมกับนี่เลย กล้อง360องศานะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคน และกันชนด้านล่างนะครับเป็นสีดำเงานะฮะแล้วก็ติดสติกเกอร์สีส้มมานะครับดูหล่อลงตัวเลยนะครับทุกคนไฟตัดหมอกคู่หน้าคันนี้ก็มีให้นะครับ และไฟหน้าของคันนี้นะครับเป็นโปรเจคเตอร์เลยนะครับทุกคนแล้วก็ นี่เลยไฟสูงไฟต่ำนะครับแล้วก็มี Daytime Running Light LED นะครับไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับเป็นหลอดไส้อยู่นะทุกคนแล้วก็โคมไฟนะฮะใสๆเลยนะครับแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับทุกคนใสมากนะฮะ แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับคาดตัวรถแบบนี้นะครับเป็นสีดำด้านนะทุกคนเป็นสไตล์ Black Edition เลยนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับอันนี้ก็ติดตั้งซุ้มล้อมาให้นะครับขนาด7นิ้วนะครับแล้วก็มีหมุดด้วยนะครับทุกคน ล้ออัลลอยนะครับขอบ18นิ้วนะครับทุกคนสเปคยาง265ครับ60 R18 นะครับเป็นล้อแม็กขอบ18นิ้วเดิมๆโรงงานนะครับเป็นสีดำเงาด้วยนะทุกคนแล้วก็คันนี้นะฮะดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังดรัมเบรกนะครับ ส่วนยางเป็นยางของมิชลินนะทุกคน และบันไดข้างนะครับก็มีให้อยู่แล้วนะฮะตามสไตล์รถยกสูงเลยนะครับบันไดข้างสีดำแล้วก็ตัดกับสติกเกอร์สีส้มนะทุกคนแล้วก็มีสติกเกอร์คาดตัวรถแบบนี้นะครับเพิ่มความดุดันให้ตัวรถด้วยนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์ 2.5 DDTI VGS Turbo นะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์ของเขานะครับ และมาที่กระจกมองข้างนะทุกคนเป็นสีดำเงานะครับตัดกับสีดำด้านนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์สีส้มนะครับมีไฟเลี้ยว LED นะฮะแล้วก็กล้อง360องศาอยู่ตรงนี้นะทุกคน โอเคส่วนมือจับนะครับเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็มีเบ้ารองมือเป็นสีโครเมียมนะทุกคน มือจับเป็น keyless smart entry นะครับกดล็อกรถกดล็อกตรงนี้ได้เลยกุญแจคันนี้ก็จะได้เป็นกุญแจ keyless ด้วยนะ มาด้านท้ายกันบ้างทุกคนก็มีซุ้มล้อเหมือนกันนะฮะล้ออลอย 18 นิ้วนะครับเดิมๆโรงงานนะทุกคนแล้วก็สติ๊กเกอร์ Black Edition นะครับจากโรงงานเลยนะฮะคันนี้ก็ไฟท้ายเป็นหลอดไส้ทั้งหมดเลยนะทุกคนแล้วก็มีครอบไฟมาเป็นสีดำด้านนะ ดูหล่อลงตัวเลยนะครับ กันชนท้ายก็เป็นสีดำเงาตัดกับสีดำด้านนะครับ มือจับนะฮะเป็นสีดำด้านนะแล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับอยู่ตรงนี้เลยมีที่ล็อกฝาท้ายให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูแม็กไลเนอร์นะ นี่เลยประมาณนี้นะครับก็มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนะครับเพราะว่าเป็นรถมือสองนะทุกคน นี่เลยนะฮะก็เป็นรุ่นนิสสันตรงรุ่นเลยนะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3แล้วก็เสาอากาศแบบ shark fin นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่านะครับว่าคันนี้จะสวยงามประมาณไหนนะทุกคน ไปนะครับ แล้วมาดูแผงข้างประตูก่อนนะครับก็วัสดุนะฮะหุ้มด้วยหนังเดินด้ายสีส้มนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับมือจับสีโครเมียมทุกคน ส่วนตรงนี้นะครับเป็นสีดำด้านแล้วก็ตัดกับสีเทาแบบนี้นะครับด้านล่างก็มีที่วางแก้วนะครับแล้วก็ลำโพงตรงนี้นะครับ และภายในคันนี้ก็ได้เป็นเบาะหนังนะครับสีดำตัดกับผ้านะครับสีส้มนะครับเป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะฮะเป็นสไตล์ Black Edition อยู่แล้วนะครับ สวยๆแบบนี้เลยทุกคนคันนี้ก็มีแอร์ตอนหลังให้เราด้วยนะครับนี่เลยก็เย็นทั้งห้องโดยสารแน่นอนนะครับแล้วก็ที่วางแก้วเขาจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนนี่พับได้นะครับ นี่เลยทุกคน แผงข้างประตูนะครับหุ้มหนังเดินด้ายสีส้มนะครับตรงนี้ก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมดเลยวัสดุเป็นสีดำแล้วก็ตัดกับสีเทานะทุกคนกระจกฝั่งคนขับปรับออโต้นะครับแล้วก็ปรับพับกระจกมองข้างตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ก็เป็นสีโครเมียมนะครับมีที่วางแก้วด้านล่างแล้วก็ลำโพงตรงนี้นะฮะส่วนข้างฝั่งนี้นะครับก็มี ความปรับความสว่างของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับทุกคนนี่เลยนะครับ เปิดฝาถังน้ำมันตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดฝากระโปรงหน้านะครับ มีที่วางแก้วด้วยนะทุกคนนี่เลยตรงนี้นะครับมาดูเบาะนะครับข้างหน้าเบาะหนังสี two-tone นะครับสะอาดสะอาดเลยนะครับทุกคนเบาะก็นี่ตึงๆนะครับไม่มีรอยยับไม่มีรอยย่นเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะสะอาดเลยนะครับสภาพสวยพร้อมใช้งานโครงสร้างเดิมๆนะครับ นี่ก็ปรับได้นะครับ6ทิศทางนะทุกคน มาดูพวงมาลัยนะครับคันนี้ก็ พวงมาลัยหุ้มหนังเดินด้ายสีส้มนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction cruise control มีครบแล้วก็มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งดูนะครับ นี่ประมาณนี้ทุกคน เห็นหรือเปล่า นี่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูออปชันคันนี้นะครับ ภายใน คันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้7 สปีดนะทุกคน แล้วก็มีโหมด manual บวกลบตรงนี้ได้เลยนะครับหัวเกียร์ก็ดูดีเลยนะครับ ตรงกลางนี้ก็มีที่วางแก้วนะครับ ข้างล่างนี้มีช่องเสียบ USB นะครับ แล้วก็มีช่อง AUX แล้วก็ Power Outlet นะครับ ตรงนี้ ส่วนหน้าจอคันนี้นะครับ ก็มีกล้องรอบคันให้นะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูดีกว่านะครับ เหยียบเบรกกดปุ่มนะครับ ปุ่ม Push Start อยู่นี้นะคนกุญแจเป็นกุญแจ keyless แบบนี้เลยนะครับ ดูดีเลยนะทุกคน เรียบร้อยนะครับ นี่ดูหน้าปัดเรือนไมล์ทุกคนสวยงามแบบนี้เลยนะครับ แล้วมาดูเลขไมล์นะครับทุกคน 97,000 กิโลเท่านั้นนะครับ มาดูตรงหน้าจอนะครับ จอขนาด 7 นิ้วนะครับ พร้อมกับกล้องมองรอบคันนะครับ สามารถกดดูตรงนี้ได้นะครับ นี่ ก็จะขึ้นโชว์มาแบบนี้เลย ค่อนข้างที่จะ ก็มองภาพชัดเจนนะครับ มองชัดเจนเลยนะครับ นี่ ก็เวลามีวัตถุใกล้ตัวรถนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็หมุนตามมุมเลี้ยวด้วยนะครับ ออปชั่นเยอะมากนะทุกคนจัดเต็มเลยล่ะนะครับ โอเคและมีอีกนะฮะนี่กระจกมองหลังตัดแสงออโต้ให้แล้วด้วยนะครับ ทุกคนถ้าสนใจคันนี้นะครับ ขายให้ในราคา 459,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถของเรานะครับ บอกเลยว่ามีรับประกันนะครับ หลังการขาย 2 ปี2โล247 รายการซ่อมศูนย์ทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วก็รับประกันโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกลับใหม่นะครับ ตรวจพบรับซื้อคืนเต็มราคาเลยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะฮะติดต่อผมมาได้เลยเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย